นี่น่ารักมากนะคะทุกคนดูสิ น่ารักกินไม่ลงเลยอ่ะ และอันนี้คือเจ๋งมากอ่ะเขาทำฟองแล้วมันเป็นรูป cinnamon ด้วยเป็นสีด้วยอ่ะ
Gunnersogood
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Gunnersogood นะคะ วันนี้กุ๊กอยู่ที่ฮงแดนะคะ ทางออกที่ 4 นะคะกุ๊กจะพาทุกคนมาคาเฟ่คาเฟ่หนึ่งไม่แน่ใจว่าเปิดใหม่หรือเปล่านะคะ ชื่อคาเฟ่ Cinnamoroll Sweet Cafe นะคะ มันจะอยู่ที่ตึก AK ฮงแดก็คือตึกนี้นะคะ ตรงนี้ ซึ่งถ้าเกิดใครมาก็คือมาที่สถานีฮงอิก University นะคะ แล้วก็ ลงทางออกที่ 4 นะคะ ก็คือตรงนี้เลย ตรงนี้ ตรงนี้ เดี๋ยวหันหลังให้ดู อันนี้นะคะทางออกที่ 4 แล้วก็เดินออกมาก็จะเจอห้างเลย มันอยู่ที่ชั้น 2 นะคะ เปิด 11 โมงถึง 4 ทุ่ม ตัวนี้มันเป็นตัวของตัวดังของซานริโอนะคะ เราก็เลยอยากจะ มาลองดูว่ามันเป็นยังไง เพราะว่า เราเห็นเมนูที่เขามีอะค่ะ มันน่ารักมากนะคะ เราจะไปชั้น 2 โอเค นี่เราเดินเข้ามาในห้างแล้วเราเจอร้านน่ารักร้านนี้นะคะ Art Box เขาขายของแปลกๆ ให้ดูอันนี้ พวกปากกาพวกเครื่องเขียนน่ารักน่ารัก อันนี้จะเป็นพวก อะไรอ่ะ เป็นเหมือนนาฬิกา สวยดีสะดุดตามากเลยอ่ะ ก็จะมีของจุกจิกเยอะแยะมากมายไปหมดเลย คือถ้าเกิดลูกสาวมานี่คือต้องชอบแน่ๆนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปชั้น2กันเลยดีกว่าเพราะว่าหิวแล้ว ทุกคนเราเจอแล้วร้านนี้น่ารักมาก ตัวชินามอนโอ้โหลูกสาวชอบมาก ถูกใจแล้วก็มี gift shop ด้วยนี่เลย สงสัยมันต้องจองคิวแน่ๆเลยเพราะมีคนยืนต่อแถวนะคะ เดี๋ยวเราไปจองก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเดินมาดูที่ช้อปปิ้งกันนะคะไปค่ะ โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ Excuse me, how to reservation?
Today's reservation
Close. Okay, thank you. เงี้เขาบอกว่าเราต้องจองคิว แล้วคิววันนี้เต็มแล้ว แล้วเราจะจองยังไง เพราะเราไม่อ่านภาษาเกาหลีไม่ออก เศร้าเลย อ่ะ เราดูด้านหน้าก่อนเดี๋ยวเราไปดู shop ข้างในกันนะคะ เขาให้เรามาดู shop ดู shop ก็ยังดีเนาะ อันนี้ตุ๊กตาซานริโอ ชินามอน ก็จะเป็นของทุกอย่างของชินามอนหมดเลยอันนี้ 2,000 วอน อันนี้เป็นที่ใส่ อะไรที่ใส่พวก การ์ดอะไรอย่างนี้เนาะ shop เขาเล็กๆนะคะ นิดเดียวแต่รวมชินามอนไว้หมดเลย อันนี้เป็นสติกเกอร์ อันนี้ใส่การ์ด ตุ๊กตา ไอ้นี่น่ารักอ่ะ อันนี้เหมือนจะเป็น ข้างในเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ อ๋อ อันนี้ตัวอย่างนี่ไง ใส่พวกการ์ดหรอ พวกรูปเล็กๆ อันนี้ก็เป็นกล่องใส่การ์ดเหมือนกัน อันนี้ใส่การ์ดศิลปินนะคะ ตุ๊กตาชินนามอน กิ๊ก เดี๋ยวเราแอบดูตรงนี้ดีกว่าคาเฟ่นะคะ เนี่ยมันมีมุมให้ถ่ายรูปด้วย ขอแอบดู ทุกคนเขาน่ารักมากเลยอ่ะ Thank you thank you 감사합니다 감사합니다 And we can sit here. อ๋อ can sit anywhere. Okay, thank you. Thank you so much. Okay. From Thailand. Yeah, okay. Thank you so much. Have a nice day. Bye bye. โอ้เขาน่ารักมากเลย เขาให้เราเข้ามากับเขาด้วยแล้วก็ เราก็จะเลือกนั่งตรงไหนก็ได้ เราก็นั่งตรงนี้แล้วนะ ตรงนี้น่ารักดีมุมนี้นะคะ โอ้ยโชคดีมากๆเลยอ่ะ คือเมื่อกี้มีคนเขามาจองไว้อยู่แล้วใช่ไหมประมาณสี่เขามากัน3คน แต่ว่าเหมือนยังไงก็ไม่รู้ก็คือเขาก็ ให้เราเข้ามาด้วยเหมือนเขาอาจจะจองมา4แต่ว่าไม่มาคนนึงหรือเปล่าไม่รู้เขาก็เลยให้เราเสียบแทน น่ารัก โอเค เดี๋ยวเราจะมาออเดอร์กันนะคะเขาให้เราไปออเดอร์ที่ตรงนู้น โอเค ว่าเราจะกินอะไรกันดี ไปสั่งกันเลยค่ะ ร้านน่ารักมากเลย น่ารักมาก โอเค เดี๋ยวเราจะมาออเดอร์กันนะคะ เราจะสั่งเป็นนี่เลย โห หน้าตาน่ากินมาก น่ากินมาก โอเค คาปูชิโน่ คาปูชิโน่ ไอซ์ yes โอเค yeah โอเค thank you นี่ ค่าใช้จ่ายนะคะในรอบนี้นะคะ 24,000 วอนนะคะ จ่ายไปแล้ว โอเค คือเรากินน้ำโซดาข้างบนไม่เป็นนะคะ ถ้าเห็นมันจะเป็นแบบนี้เลยเห็นไหม โซดา สั่งอาหารเสร็จแล้วทุกคน ตอนนี้ก็รออย่างเดียว Thank you 감사합니다 นี่ได้แล้ว อิ่มแน่นอนนะคะวาฟเฟิลเขาใหญ่มาก เขามากัน2คน เขาสั่งวาฟเฟิลอันนึงแบ่งกัน เรามาคนเดียวนะคะ แล้วเราก็สั่งวาฟเฟิลอันเดียว เพราะทั้งร้านมันมีวาฟเฟิลอยู่แบบเดียว หน้าตาดีมากๆเลยอะ ดูอันนี้เขายังน่ารักเลย นี่ เป็น cinnamon คือจะบอกว่าคนที่มากินที่นี่จะต้องจองนะคะ แล้วเวลาจองเนี่ย ตามที่เราคุยกับเขาอะมันเป็นภาษาเกาหลี เขาก็ไม่สามารถอธิบายเราได้ว่าจะจองยังไง เขาก็เลยแนะนำว่าให้เรามาจองตอนช่วง 10 โมงเช้าของทุกวัน มันจะมีเคาน์เตอร์ชั้นล่างที่เปิดแบบเป็นแท็บเล็ตให้จองอะค่ะ แต่ทีนี้เราก็เราไม่ได้อยู่ที่นี่เนอะ แล้วก็ต้องใช้เบอร์โทรเกาหลีด้วย ซึ่งเราก็ไม่มีนะคะ แต่โชคดีมากๆ เจอคนดีอะ โอ้โห น่ารักมากเลย ให้เราเข้ามา โอ้ยดีใจ รักเกาหลี นี่เราได้อันนี้มา2อันนะคะ เหมือนเป็นที่รองแก้วน้ำนะ เดี๋ยวจะเอาไปฝากน้องกู๊ด เราเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาจำกัดคนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรารออาหารประมาณ10กว่านาทีแล้วนะคะ ยังไม่มา เพราะว่า คือเขาทำแบบ ช้า อาจจะเป็นเพราะว่าแต่ละเมนูมันทำยากไง อย่างเช่นวาฟเฟิลก็จะต้องแบบว่ามีลวดลาย น้ำก็จะต้องมี ทำลายเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ดีนะ ดูไม่วุ่นเลย ดูคนน้อย คือโต๊ะว่างมาก เราสามารถเลือกโต๊ะตรงไหนก็ได้นะคะ คือไม่จำเป็นว่า จองแล้วจะต้องอยู่โต๊ะนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือให้จองเข้ามาแค่นั้น แล้วก็มาเลือกที่นั่งได้เลย My God โอเค เมนูอาหารของเรามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเอาก่อน ว้าว thank you 감사합니다 อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ so cute นี่อันนี้ก็จะเป็นซองและเป็นรูปน้องซินนามอนนะคะ วาฟเฟิล โอเคไปเรา thank you ว้าว มาแล้ว ว้าว นี่น่ารักมากนะคะทุกคนดูสิ น่ารัก กินไม่ลงเลยอ่ะ และอันนี้คือเจ๋งมากอ่ะ เขาทำซองแล้วมันเป็นรูปซินนามอนด้วยเป็นสีด้วยอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นคาปูชิโน่หรือเปล่าไม่รู้นะ ที่เราสั่งลืมแล้ว เดี๋ยวเราถ่ายรูปก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองมาชิมกันเลยนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง คือหน้าตาดีจนกินไม่ลงนะ คาปูชิโน่ใช่ไหมจำไม่ได้ละคาปูชิโน่หรือลาเต้ก็ไม่รู้ที่เราสั่งนะ นี่เลย คือไม่กล้าจิ้มเลยอ่ะ น้องน่ารัก นี่กินก่อนเลย โอเค มันขมมากค่ะ กาแฟเขาแบบว่า ไม่มีความหวานเลยอะ ขมมาก โอเค เรามากินกันดีกว่า น่าจะต้องราดอันนี้เนาะ แล้วก็ราดนี่เลย เพิ่มความหวาน มากินกัน นี่วาฟเฟิล กรอบมาก ไอติมละลายแล้ว วาฟเฟิลของเขามัน ไม่เหมือนบ้านเรา คือของเขากรอบ ข้างในมันจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เนื้อมันเหนียวเหนียวนิดนึงอ่ะ อร่อย กล้วยนะคะ กล้วย น่าจะเป็นแอปเปิ้ล แล้วก็ตรงนี้เป็น กีวี วาฟเฟิลเขาอร่อยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวให้ดูเนื้อข้างใน กรอบมาก เห็นไหมเนื้อเขาจะตรงนี้มันจะ เหนียวเหนียวหน่อยนะคะ แต่ข้างนอกเนี่ยกรอบ กรอบมากๆ กินกับไอติมน่าอร่อย โอเค งั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปกินกันก่อนนะคะ